เดี๋ยวมาดูการเช็คหัวฉีดรั่วนะครับ อ่า เมื่อกี้ผมสตาร์ทนะครับ ควันขาวนะครับ ออกท่อนะครับ มีกลิ่นเบนซินนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเช็ค อันนี้บิดกุญแจ on แล้วนะครับ แล้วก็จิ้มสายไฟ อ่า ตามนี้เหมือนเดิมนะฮะ นี่ตามนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เทสแค่แป๊บเดียวนะฮะ นี่ รั่วเลยนะ ดู โอเคนะครับ โหไม่หยุดเลย อ่า อันนี้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ อันนี้นะครับ เสียบขั้วแบตนะครับ เมื่อกี้ลืมเอามือล็อกนะครับ ใส่หน้าเลยนะครับ อันตรายมากครับ อ่า เราต้องเทส แป๊บเดียวนะฮะ นี่ก็คือ ได้ละ ไม่รั่วแล้วนะครับ โอเคนะครับ